สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ เราจะเปลี่ยน AI จากที่มองว่าเป็นแค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นระบบที่สามารถสร้างรายได้แบบจริง ๆ จัง ๆ ให้กับธุรกิจได้ยังไง โดยทั้งหมดนี้เนี่ยมาจากกรณีศึกษาจริงที่พิสูจน์มาแล้วว่าทำได้สำเร็จครับ 61 ล้าน โอ้โห ตัวเลขนี้คืออะไรกัน นี่คือยอดวิวแบบออร์แกนิกล้วนๆเลยนะครับ ที่โปรเจกต์ใหม่เอี่ยมโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยสามารถทำได้โดยเริ่มจากศูนย์จริง ๆ นะครับ ภายในเวลาแค่ 5 เดือนเท่านั้นเอง แต่ก็น่าจะมีหลายคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมของเรามันไม่เป็นแบบนั้นล่ะ ใช่ไหมครับ บางทีอาจจะรู้สึกแบบนี้เลยด้วยซ้ำว่า AI มันยังใช้จริงไม่ค่อยได้หรอก เป็นแค่ของเล่นที่ให้คำตอบกว้างๆทั่วไป ซึ่งก็เข้าใจได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้แหละครับ เราจะมาไขกันให้เคลียร์เลยว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะพลิกมันให้เป็นโอกาสได้ยังไง เอาละครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้าง นี่คือภาพรวมทั้งหมดเลยนะฮะ เราจะเริ่มจากเรื่องความคาดหวังกับความเป็นจริงของ AI กันก่อน จากนั้นก็จะไปชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดสำคัญที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามกันไป แล้วเราจะเปิดตัวเครื่องจักร AI 8 ขั้นตอน พร้อมกับดูพิมพ์เขียวสำหรับธุรกิจ 3 รูปแบบ แล้วปิดท้ายกันด้วยกุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริงครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าไอ้ที่เราคาดหวังจาก AI กับสิ่งที่ได้มาจริง ๆ เนี่ยทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้ บางทีเหมือนอยู่กันคนละโลกเลย เรามาหาคำตอบกันครับ น่าจะเคยเจอกันบ้างใช่ไหมคะปัญหาคลาสสิกพวกนี้ อย่างเช่นคำตอบที่ AI ให้มาเนี่ยมันกว้างเกิน ไม่ได้เจาะจงเลย คอนเทนต์ที่ได้มาก็ดูเหมือนสแปม คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีใช้ไปใช้มารู้สึกว่า เอ้ย งานเยอะกว่าเดิมอีก แล้วที่สำคัญคือไม่เห็นจะช่วยทำเงินได้จริง ๆ สักที แล้วคำถามคือ ปัญหาทั้งหมดนี้มันมาจากไหนกันแน่ จริง ๆ แล้วนะครับ มันมีจุดผิดพลาดสำคัญแค่จุดเดียวเลย เป็นความเข้าใจผิดพื้นฐานเกี่ยวกับบทบาทของ AI ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปครับ สไลด์นี้อธิบายได้ดีมาก ๆ เลยครับ ลองดูนะ มันมีการใช้ AI อยู่ 2 แบบ แบบแรกคือใช้ AI เหมือนเป็นเจ้านาย ก็คือเราถามคำถามง่าย ๆ ไป แล้วมันให้อะไรมา เราก็เอาอันนั้นเลย ผลก็คือก็ได้ของกว้างๆมาไงครับ แต่แนวทางที่ถูกต้องคือแบบที่ 2 เราต้องเป็นกัปตัน เป็นคนคุมเกม กำหนดทิศทาง กำหนดกลยุทธ์ แล้วใช้ AI เป็นเหมือนผู้ช่วย หรือ Co-pilot ที่คอยทำตามคำสั่งที่ชัดเจนของเรา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันเฉพาะเจาะจงกับเราจริง ๆ พอเรารู้แล้วว่าพลาดตรงไหน ทีนี้มาดูทางแก้กันครับ นี่คือพิมพ์เขียวของสิ่งที่เราเรียกว่าเครื่องจักร AI 8 ขั้นตอนที่จะเปลี่ยน AI ให้กลายเป็นกลไกที่สร้างรายได้ให้เราได้แบบทรงพลัง แล้วก็ทำซ้ำได้เรื่อยๆ ครับ ย้ำเลยนะครับว่าขั้นตอนนี้สำคัญที่สุด และน่าจะเป็นสิ่งที่คน 99%ไม่ได้ทำกันเลย นั่นก็คือการโคลนนิ่งสมองและสไตล์ของธุรกิจเราใส่เข้าไปใน AI ครับ พูดง่ายๆก็คือการ train ให้ AI มันรู้จัก DNA ของธุรกิจเราแบบลึกซึ้งเลย ทั้งเป้าหมาย กลุ่มลูกค้า คู่แข่ง หรือแม้กระทั่งโทนเสียงของแบรนด์เรา มันเหมือนเราสอนงานพนักงานใหม่คนหนึ่งเลยล่ะครับ และพอเราโคลนนิ่งเสร็จ นี่คือภาพรวมของเครื่องจักรทั้ง 8 สเต็ปที่จะทำงานต่อครับ มันจะเริ่มจากการสอน AI ให้รู้จักตัวตนเราก่อน จากนั้นก็ไปช่วยคิดไอเดีย สร้างภาพ ทำสคริปต์ ผลิตเป็นสื่อออกมาเลย แล้วก็เอาไปกระจายในทุกช่องทางให้เรา จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญมาก ๆ ก็คือการขายแบบอัตโนมัติ และปิดท้ายด้วยการสร้างรายได้ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นระบบที่ทำซ้ำได้ ไม่ใช่การทำงานแบบมั่วๆ แยกส่วนกันไป ทีนี้ลองมาดูเคสตัวอย่างกันบ้างดีกว่า ว่าไอ้ระบบ 8 ขั้นตอนนี้เนี่ย มันเอาไปปรับใช้กับธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง เรามีมาให้ดู 3 รูปแบบที่แตกต่างกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์เจ้าของธุรกิจ หรือว่าทีมการตลาด เริ่มจากกลุ่มแรกเลย Content Creator ปัญหาหลักๆ ของคนกลุ่มนี้คืออะไรครับ คิดงานไม่ออก Burn out กลัวอัลกอริทึมเปลี่ยน ระบบ AI นี่แหละครับ จะเข้ามาช่วยหาตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ niche ที่ทำเงินได้ แล้วยังช่วยสร้างคอนเทนต์แบบ faceless คือไม่ต้องออกกล้องเองได้โดยอัตโนมัติอีกด้วย มันทำให้การสร้างแบรนด์มันยั่งยืนขึ้นเยอะเลยครับ ต่อมากลุ่มที่ 2 เจ้าของธุรกิจ SME ครับ กลุ่มนี้อาจจะไม่มีเวลามานั่งทำการตลาดเอง หรือไม่ชอบออกกล้อง ระบบ AI ก็จะเน้นไปที่การสร้าง Sales Funnel หรือกระบวนการขายแบบครบวงจรเลย เพื่อเปลี่ยนคนดูให้มาเป็นลูกค้าของธุรกิจหลักเราโดยตรง สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือต้องไม่หลงทางไปกับรายได้เล็ก ๆ น้อย ๆ จากการทำคอนเทนต์ จนลืมไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือการขายสินค้า หรือบริการหลักของธุรกิจเราเอง และสุดท้ายครับสำหรับทีมการตลาดในบริษัทใหญ่ ๆ ที่คนน้อยแต่งานเยอะ งานล้นมือไปหมด เครื่องจักร AI เนี่ยแหละครับ จะเป็นเหมือนตัวคูณพลังให้กับทีมเลย มันจะเข้ามาช่วยจัดการงานซ้ำๆเดิมๆ อย่างการร่างคอนเทนต์ทำภาพเบื้องต้นทำให้ทีมเนี่ยมีเวลาเหลือไปโฟกัสกับงานที่สำคัญกว่า อย่างเช่นเรื่องกลยุทธ์ได้เต็มที่เลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย อะไรล่ะ คือกุญแจจริง ๆ ที่จะทำให้ทั้งหมดนี้มัน work เรามาดูกันครับ นี่คือประโยคที่อยากให้จำไว้เลยนะครับ ความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การตามหาเครื่องมือวิเศษแล้วครับ แต่มันอยู่ที่การสร้างระบบการทำงาน หรือ workflow ที่มีประสิทธิภาพต่างหาก เพราะว่าในระยะยาวแล้ว ระบบที่ดีจะเอาชนะเครื่องมือที่ดีที่สุดได้เสมอครับ สไลด์นี้คือเห็นภาพชัดสุดๆ เลย ปกติแล้วเนี่ย เราใช้พลังงาน 90%ไปกับพยายามทำความเข้าใจเครื่องมือใหม่ๆ ไล่ตามเทคโนโลยี แต่แนวทางที่ถูกต้องคือ เราต้องกลับด้านเลยครับ เอาพลังงาน 90%ของเรามาใช้เพื่อสร้างระบบที่แข็งแกร่งและเหมาะกับเราที่สุดแทน เขาว่ากันว่าภายในปี 2026 รูปแบบการทำงานจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ ตอนนี้ธุรกิจของเรากำลังสร้างระบบที่แข็งแกร่งเพื่อการแข่งขันในอนาคต หรือว่ายังแค่เล่นสนุกกับเครื่องมือไปวันๆอยู่ครับ